ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะมีการเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยที่บริเวณชายแดนด้วยพร้อมกับระดมกำลังของฝ่ายปกครองกว่า หนึ่งหมื่น นายนะคะดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะคะซึ่งทางคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ค่ะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการพูดถึงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่อพยพแล้วก็ผู้ประสบภัยในพื้นที่ชายแดนนะคะก็มีทั้งเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการรักษาทรัพย์สินของประชาชนที่มีการอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะรัฐบาลก็เร่งรัดให้ทั้งเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีการเบิกจ่ายงบประมาณส่วนเงินทดรองราชการให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บโดยเร็วทันทีนะคะก็สั่งการให้ทุกจังหวัดเร่งสำรวจดำเนินการความเสียหายแล้วก็เบิกจ่ายเงินชดเชยเยียวยาเป็นไปตามระเบียบนะคะนอกจากนี้ค่ะภาครัฐมีการกำหนดพื้นที่บริจาคด้วยสามารถบริจาคเงินผ่านทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะถ้าหากเป็นสิ่งของก็บริจาคได้ที่ศาลาว่าการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยมีการสนับสนุนเครื่องจักรกลอย่างรถประกอบอาหารรถผลิตน้ำนะคะกว่าหนึ่งร้อยสิบสองคันค่ะส่วนท่านปลัดนะคะท่านรองปลัดท่านก็บอกว่าถ้าประชาชนท่านใดนะตอนนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาการช่วยเหลือหรือว่ามีตกหล่นอะไรเนี่ยติดต่อไปยังทางจังหวัดได้หรือว่าที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดค่ะเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลท่านตรงนี้แล้วก็เรื่องของการเยียวยาก็จะได้เป็นไปอย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ